บุญกับบาป ใครมีผลมากกว่ากัน บุญมีผลมาก บาปมีผลน้อย เพราะผู้ที่ทำบาปเมื่อนึกถึงบาปทีไรก็ไม่สบายใจทุกที เพราะบาปให้ผลเป็นทุกข์ เมื่อนึกถึงทีไร ใจก็หดหู่อยู่เพียงนั้น ไม่ทวีขึ้น เพราะบาปไม่เป็นที่ยินดีของคนทั้งหลาย แม้จะแจกให้ใครๆ ก็ไม่มีใครเอา ไม่เหมือนแจกบุญกุศล ยังมีผู้ยินดีรับ เหตุนี้บาปจึงไม่มีผลกว้างขวางเหมือนบุญ ส่วนบุญที่ทำแล้ว เมื่อนึกถึงทีไร จิตใจย่อมยินดีในบุญ เมื่อบุคคลยินดีในบุญของตนเนืองๆ ปีติก็เกิดขึ้น กายก็ระงับ จิตก็ระงับ กายก็เป็น จิตก็เป็นสุข สมาธิปัญญาก็เจริญขึ้น บุญจึงทวีผลเพิ่มขึ้นทุกที หาหยุดอยู่เหมือนบาปไม่ เพราะฉะนั้นบุญจึงให้ผลกว้างขวางมากกว่าบาป และบุญก็ยังแจกได้ ยังมีผู้ต้องการบุญ อาการที่ระลึกถึงบุญกุศลที่ตนทำแล้วทำให้เกิดปีติยินดี บุญจึงเปรียบเหมือนบ่อน้ำที่ขุดพบตาน้ำจะแล่นถึงกันเนืองนิด ใครๆจะมาตักเอาไปสักเท่าใด ๆ น้ำก็ไม่มีวันหมดสิ้นฉันใด บุญกุศลที่ทำแล้วก็เช่นกัน เมื่อเผื่อแผ่ให้ใครๆ บุญก็ไม่หมดสิ้นฉันนั้น มีแต่เจริญมากขึ้นทุกที เพราะบุญให้ผลเป็นสุขนำไปปฏิสนธิได้ถึง 27 ภูมิ และบุญที่เป็นโลกุตระกุศล ยังผลให้พ้นจากภพชาติการเกิดทำให้พันทุกข์ทั้งปวงอีกด้วย ส่วนบาปให้ผลเป็นทุกข์นำปฏิสนธิได้สี่ภูมิด้วยเหตุนี้ บุญจึงมีผลมาก ส่วนบาปมีผลน้อย อีกอย่างหนึ่ง บุคคลที่ไม่รู้จักบุญ ไม่รู้จักบาป เมื่อทำบาปย่อมได้บาปมาก เมื่อทำบุญย่อมได้บุญน้อย เปรียบเหมือนคนไม่รู้จักถ่านไฟร้อน มีขี้เถ้าห่อหุ้มอยู่ เมื่อจับก็จับเต็มที่จึงเจ็บมาก เหมือนตนไม่กลัวบาปย่อมบาปเต็มที่ จึงได้ทุกข์มาก แต่เวลาทำบุญย่อมได้บุญน้อย เพราะเวลาทำบุญมีเจตนาขณะกำลังทำอย่างเดียว จึงได้บุญน้อย ส่วนคนที่รู้จักบาป รู้จักบุญ เวลาทำบาปได้บาปน้อย เวลาทำบุญได้บุญมาก เพราะเวลาทำบาปจิตใจหวั่นไหว กลัวบาปบาปจึงเกิดน้อย เหมือนคนที่รู้จักถ่านไฟร้อน ก็จับแต่น้อยหรือจับโดยเร็วแล้ว รีบวางทันทีจึงเจ็บน้อย แต่เวลาทำบุญเข้าใจทำมีเจตนาครบสามการ คือมีเจตนาก่อนทำมีเจตนาขณะกำลังทำและทำแล้วก็คิดถึงบุญนั้นบ่อยๆ บุญก็เกิดมากจึงได้ผลมาก เวลาทำบุญก็ทำเพื่อให้หมดจากกิเลส เพื่อให้พ้นทุกข์ ไม่หวังผลตอบแทน บุญจึงให้ผลมาก การให้ธรรมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง กดแชร์คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นธรรมะทาน ส่งต่อความดีแก่ผู้อื่น